สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปฮานอยพิเศษประจำวันพุธที่ 17 พฤศจิกายนนะครับ ก็สำหรับรอบที่ผ่านมาฮานอยเด่นได้บนล่างมา 2 รอบไปนะครับ เมื่อรอบที่ผ่านมาเจาะ 49 ตรงๆเนาะ ก็ลุ้นกันต่อวันนี้แล้วกันครับ ฟังเสร็จทั้งหมดทั้งมวลครับ ชอบตามครับ ถ้าไม่ชอบผ่านนะครับ ชอบและไม่อยากพลาดกดติดตามไว้นะครับผม มีโฆษณาดูให้ด้วยครับ อันนี้สำคัญมากครับ <laughs> เพราะรายได้หลักมาจากการดูโฆษณาของพวกท่านนะครับผม อย่ากดข้ามนะครับ สงสารอาร์ตตัวน้อย <laughs> นะครับผม โอเคครับฮานอยพิเศษฮานอยพิเศษ เล่น 6 ครับ เป็น 6 ลอง 7 ครับ ยังตาม 7 อยู่นะ แต่ผมชอบ 6 มากกว่า 7 นิดหน่อยครับ 16 ครับ จะตามหวยรัฐบาลเปล่า 56 ครับ 76 ครับ ออกผล 17:30 น.ครับ 76 แล้วก็ 96 ครับผม 78 แล้วก็ 79 ครับ 100 มา 7 ครับ 100 มา 7มันออก 9 5 6 3 9 8 พี่น้อง 2 รอบ แล้วก็ 9 ขยันมานะ 9 8 8 9 เลขมันหน้าเบิ้ลนะ เลขมันวนเดิมๆมาซ้ำๆอีกนะ 4 8 9 9 8 8 9 9 8 ถ้าเบิ้ลก็เบิ้ล 6 6 6 6 7 7 9 9 ผมว่าครับ ถ้าเบิ้ลกันแนวนี้เพราะว่า 6 9 ตัวเดียวกันนะครับ เนาะไงก็ฝากไว้ในใจเธอครับ แล้วเรามาลุ้นกันครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่มารับชมรับฟังครับผม แล้วเจอกันในฮานอยปกติและฮานอย วีไอพี ครับ สวัสดีครับ